สวัสดีครับผม วันนี้มากับผมอีกแล้วนะ ติดใจในเรียวมะอย่างมาก ก็เลยจับเรียวมะมาลงแรงเหมือนเดิมครับ มาดูกันว่าเรียวมะตานี้ของผมจะเป็นยังไงนะครับ เจอกับอะไรสกัดนะ โอ้โห ของของดีของถึกซะด้วย ทีมไปเรื่อยๆครับไม่ต้องคิดอะไรมาก เราเจ็บเยอะกว่ามันแล้วไง ชุบชุบ โอ้ยอุ้ย สกัดนี่เอาลงยากนะครับ
ช่วยดู เรียวมะ เลนดักระวังด้วย
บนเยอะนะ บนเยอะนะ
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ป่านี้ขอมั่ง
Has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังอาบิเซลดราก้อนให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียมังกร ได้ได้ หมอยป้อมอ่ะ ชุบชุบ
An enemy has been defeated.
ถอย
มังกรรอแล้วกัน มาสิ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Nice assist. An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. Enemy triple kill. Your team has destroyed a tower.
มี เอส คิว ระเบิดตัว สู้ในระยะประชิดไม่ได้ครับเรียวมะเล่นระยะไกลอย่างเดียวนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู้ใกล้ๆครับเพราะว่าสกัดยังไงก็ต้องถึงตัวเราแล้วไง อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ เป็นไรครับเก็บเลือดไปก่อน
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงนะแรงนะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว วิบมาเติมอะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
สวยครับ เขาต้องหวังพึ่งสกัดอย่างมากนะเพราะสกัดจะเป็นแท้งให้เขาอะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แทงไม่เข้าเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate! An ally has been defeated. Onslaught! Enemy double kill!
อุ้ยนิดเดียวเอง ไม่มีใครอยู่กับพวกมึงหรอก ชุบ ได้ไหมเอ่ยไม่ได้
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated. Shut down. Double kill.
ถอย
Enemy double kill.
โอ้ยอย่ามาถึงอีก
Enemy triple.
สับไม่ค่อยเข้าครับ อื้อหือ
Onslaught.
แรงมาก
An enemy has been defeated.
นี่แหละสกัด
ถอย
Shut down. An ally has been defeated.
โอ้ โห เกินไป
Have been An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาสิโอกาสมาถึงแล้ว
Ally has been
ตัวค้ำ damage ไม่มีแล้ว
An enemy has been defeated.
รวมตัว รวมตัว
เอาไอ้ยอนตายอีก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Ultimate. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ถอย
You have been defeated.
เอ้ย
ถอย
เนาะ
Enemy
อืมชอบไปจิ้มชอบไปจิ้มนะจะกด skill หนึ่งโอ้ย
Your tower has been destroyed.
กำลังไป
อ้าวเรียบร้อยสวยครับ
Defeated.
ลีเลียตัวโปสกิลเอาพี่ยอนยังไงพี่ยอนสวยครับ
An enemy has been defeated.
สวย โอ้โหสวยเลยครับจบเลยจบเลย
An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
โอ้โหยอนตัว ยอนตัวนี้สุดๆเหมือนกันนะเนี่ยสวยครับแบบนี้ก็จบสิครับโอ้ยไอยอนตัวปัญหาของเกม สุดๆเหมือนกันนะเนี่ยเองเนี่ย
Victory!